เอาวางสั้นไหม
ค่ะ
คนละคิดไปไกลให้
เราก็มาที่วัดกันนะคะ วันนี้เราก็จับปลาได้ค่ะ ปลาอะไร ปลาดูดฝุ่นค่ะทุกคนดูดิ
กาดูปูอังเตาด้วย
อู้ เอออย่าเอามือไปจับนะลูก
ป้าตา
มัน
เจ้าลวกผักกะเดาเด้อคอยสิคั่วเก็ดปลาให้ย่น
มันมีเงี้ยงมัน มีเงี้ยงลูกมันมีเงี้ยง
อันนี้เนี่ย
ฮะ
เออเงี้ยงมันจะปัก
เอาเกียร์ใส่จุ่มเอา
นี่นังกระปากอ่ะ
น้ำ
ค่ะเงี้ยงมันจะปักค่ะ
เอาน้ำใส่กะละมังมาก่อน เอาน้ำใส่กะละมังใส่เกียร์ไว้ตะล่างก่อน
ตัวใหญ่ไหมลูก
ก็ไหลแล้ว
ตัวใหญ่มากเลย
นี่ดูดิไก่ที่ตา
ค่ะ
โอ้ยเด็กญี่ปุ่นนี่อุ
ไก่ที่ตาก่อ
ค่ะเบบี้ชักค่ะ
กี้อุกี้ อุกี้อุกี้มันเป็นอะไรเหรอลูก พญานุ่งโทรมาเอาลูกเร็วพญานุ่งนี่เราเจ้าพาเจ้าไปหาเจ้าพาไปหาหมอเอาผู้ใหญ่ไว้แต่ว่า เจ้าผมปลอมมันรู้สนุก โอ้เดี๋ยวตื่นสาดตัว รังเกียจที่ดีนี่พี่ได้ศาสตร์ไหม
โอ้ปล่อยเราไปยัง เดี๋ยวเราอาบน้ำแล้ว ปล่อยเราเลย
หนูทำอะไรคะ
เออ ปล่อยเลย ปล่อยเลย เออ อย่าเอามือไปจับนะ
จุนโตเจตาทำอะไร
ดูปลา ปลาดูดฝุ่น <laughs> กลมคักกลมแน่ โอ้ย ดูเฉยๆไม่ต้องไปก้ม
อันนี้ตา
ลูกกระตามันเหรอ มันมองเจตาลูกกระตามัน
เอาไว้นะน้ำมันไม่ได้เลย
มันถูกยังถูกตาข่ายบ่
มันได้อย่าง
จุกี้จุกี้นังนี่ตา
เออ มีตาด้วยค่ะ มีตาค่ะ ครับ มันมีตาครับ มันมีปากด้วย มันน่ารักมากๆเลย
ปลาท้องเลย เดี๋ยวจะแม่จะเห็นเนาะบอกนี่รู้เรื่องแต่แม่นี่เนาะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้เขาวางสั่นเสีย
เออ เออ
น่ารักมากๆเลย
<laughs> น่ารักจังเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักครับ ไหนอะไรตรงนู้นน่ะ ไม่มี ไม่มีอะไร เออ ไม่มีอะไร
ฮะ เอา วางสั่นตำบักหุ่งกินได้น่ะ ตำบักแตงกินได้
ลูกกระตาด้วย
ไปกินเขาวก้อนจังลวกสั่นไป
แสดงว่าตัวที่มันไอ้ผึ่งอันเนี้ย มันอันเนี้ยเนี่ย มันเหมือนกับ
เอาป้าเจ้าคือไว้ถุงเถอะเจ้าคือไว้รอหมอ
ตัวอย่าไปใกล้เตาตัวถอยออกมาตัว ได้ยินไหมอย่าไปใกล้เตา
อะไรคะ
หน้าตาก่อ
น่ารักครับปลาช็อกเกอร์ลูกมันรู้กระตาเลยมันเห็นไหม
บอกกันแล้ว
<laughs> มันมองเจตะไหม มองเจตะ
เป็นน้ำมันที่โตแล้ว
ไอ้มันมองจุนโตด้วย มองทั้งสองคนเลย ปลา
อุ้ย
มองทั้งสองคนเลย
มองก็กล่องกง
มองทั้งสองคนเลย
มองก็กล่องกง
เออ มองทั้งสองคน <laughs> หลุดมือแม่ <laughs> มองทั้งสองคนเลย
ไอ้นั่งกล่องกง ยืนเหรอ
อย่ามือไปจับนะ ดูเฉยๆนะ มันจะอ้าปากมันกินเด็กนะ
อันนี้
อืม
ของเดียว อืม
ตัวใหญ่มากๆเลย
น้องกีจับได้
แล้วมันขยับด้วยเหรอคะ
น้องกีจับเลย
โอ้มันขยับแล้ว โอ้ย
กีจับ
มันกระดุกกระดิกเลยค่ะ
น้องกีจับ
อืม
น้องไป ตา
ระวังลื่นระวังลื่นดูแอบแอบด้วย
เสียวน้ำแข็งมามึงนี่
แอบแอบด้วย
นี่แม่สวมีตัวมากเลย